ข่าวเด็ดหมอลำดังต้องสายล่าอีสานใต้ สวัสดีครับ พบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำเช่นเคยครับ พบกันวันนี้วันพุธที่ 4 ตุลาคม 2566 นะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและทางสปป.ลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทุกท่านครับ วันนี้ สายล่าก็จะมี เรื่องมาพูดเกี่ยวกับ อีหลาลิงน้อยของเราครับ มีหลายคน สงสัย เท่าที่ สายล่าเข้าไป หาข้อมูล ในแต่ละช่อง ของในเครือลำเพลิน Official เกี่ยวกับคอมเมนต์ บางคน หลายคนอึ้งทึ่ง ในตัวของน้อง เกี่ยวกับ คำที่ว่าวาจาสิทธิ์ บางคนขนานนามให้ อีหล่าของเราว่า เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ <laughs> ครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ มีหลายเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องที่ ทุกคนต้องอึ้ง แม้แต่ตัวของสายล่าเองก็ยัง คิดแบบนั้นนะครับ อันนี้เท้าฟาร์มไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วช่วงที่น้องเข้ามาใหม่ๆ ปู่สนชัย เป็นคน ครอบครู เพราะบอสโจพาไป ฝากเนื้อฝากตัว คือปู่สนชัย ก็ได้พูดออกมาแล้วครับว่า เด็กคนนี้ มีดี มีแบบ ที่ทุกคนไม่มี ไม่ธรรมดา และเด็กคนนี้ จะพาสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปัง นี่ครับตั้งแต่ตอนนั้นมา สิ่งดีๆสำหรับสาวน้อย ก็ดีมาตลอดครับ จนถึงทุกวันเนี่ย ก็เป็นเรื่อง มหัศจรรย์ สมกับ ที่ หลายๆท่านบอกว่าหลายๆท่านพูดว่าเป็น เด็กมหัศจรรย์ อันนี้ ทุกคน ต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริง บางคนในทางลบเขาก็จะบอกว่าเป็นความบังเอิญ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของความคิดก็ไม่เป็นไรครับ แต่ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สิ่งมหัศจรรย์อยู่ในตัวน้องมี แม้แต่สายล่าเองก็ยังเชื่อว่ามี สิ่งดีๆที่เข้ามาในสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่ช่วงที่ อีหลาของเราเข้ามาสังกัด การเปลี่ยนแปลงวง มีเห็น มีให้ชัด ก็ไม่ธรรมดา ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา คราวนี้ มันเป็นเรื่องพิเศษยังไง สังเกตไหมครับช่วงท้ายฤดูของฤดูที่แล้วฤดูกาลที่แล้ว ส่วนมากจะเป็น พระสงฆ์องค์เจ้าที่เป็นระดับพระอาจารย์ ในแต่ละงานที่สาวน้อยไปเล่น ล้วนมีแต่ ระดับเจ้าอาวาส เจ้าคณะ ที่เอ็นดูอีหลาของเรา และแต่ละท่านแต่ละองค์นี่ก็จะ มีเขาเรียกว่า มีมนต์ พิธีของแต่ละองค์ ที่เขาจะดูยามอุบากองดูอะไรแล้วแต่เกี่ยวกับตัวน้อง พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ธรรมดาเด็กคนนี้ มีดี มีเหมือนที่คนอื่นไม่มี มีแต่สิ่งดีๆเนี่ยมันเป็นเรื่อง ที่น่า ให้คิดให้คนคิดน่าชงน อย่างเงี้ยเอาอย่างนี้แล้วกันน่าชงน ในบรรดา ท่านพระครูแต่ละองค์ที่สาวน้อยไปเล่นในที่งานหลายๆงาน ของฤดูกาลที่แล้วก็มีหลายวัด ขนาดทางพระอาจารย์ยังบางท่านบอกว่า ไม่เคยรู้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นหมอลำแบบแขนงไหน แล้วก็ส่วนมากจะไม่ค่อยชอบดูแต่พอสาวน้อยไปเล่น ท่านพระอาจารย์ก็ยังบอกว่าเป็นอะไรไม่รู้ ทำให้จิตใจ ไม่เหมือนเดิมอ่ะไม่ปกติไม่เหมือนเดิม จากคนที่ไม่ค่อยชอบดูหมอลำก็ต้องเปลี่ยน นี่ขนาดพระอาจารย์ท่านเคยพูดไว้ มันเป็นเรื่องที่ ควรเชื่อ <laughs> ว่าอย่างนั้นเถอะ จริงนี่ ฤดูกาลนี้นี่ปรากฏการณ์ใหม่ก็มีแล้วนี่ช่วงนี้ช่วง พายุ ช่วงมรสุมบ้านเรา ปกคลุมทั่วประเทศโดนทุกภาค หลายจังหวัดตอนนี้อ่วมน้ำท่วมภาคอีสานของเรานี่ เยอะ ตอนแรกก็แล้ง มาตอนนี้ช่วงนี้ช่วงมรสุม เข้า มาทัวร์อยู่ในกทมปริมณฑลและภาคตะวันออก เมื่อไปเล่น อยู่ที่ ปราจีนบุรีครับที่กบินบ้านโคก ฝนรอบนอกตกแรง แต่ในบริเวณที่ไปเล่น ฝนกลับตกน้อย ตกพอลินลินจนพ่อค้าแม่ค้า ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นเพราะอุ๋งอิ๋ง เนี่ย เห็นไหมครับ ว่า มันต้องมี อะไรที่ดีอ่ะ คือทุกพ่อค้าแม่ค้านี่พูดกันเลยนะครับไม่ใช่พวก FC ก็มีเป็นบางส่วนที่พูดถึงแต่อันนี้พ่อค้าแม่ค้า เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ละแวกนั้นไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าที่ตามรถหมอลำไปทุกที่ ก็นี่แหละครับ จนพ่อค้าแม่ค้าจนอึ้งว่าจริง ลิงน้อยของเราอีหล่าของเรา มีอิทธิฤทธิ์จริงๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ สุดยอดอ่ะ บางคนอาจจะไม่เชื่อ บางคนก็อาจจะเชื่อ แต่อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อจริงๆแล้วก็หลุดจากปากพ่อค้าแม่ค้ามาแล้ว ไม่ต้องดูอะไรมากหรอกครับ เนี่ยงานเมื่อคืนที่ผ่านมาอยู่ที่พัทยา จังหวัดชลบุรีฝนตก 90% ของพื้นที่สายล่าไปเช็คหมดแล้ว สายล่ามี ญาติพี่น้องทำงานอยู่ ที่นั่นเยอะ สายล่าโทรเช็คว่าเป็นยังไงเป็นยังไง ตั้งแต่อำเภอพนัสนิคม ลงมาพันทองแถวนิคมอมตะ ฝนตกแรงมากแล้วตกทั้งวันเมื่อวาน ยิงไปเรื่อยๆไปถึงบ่อวินศรีราชา เขตติดต่อ สัตหีบพัทยา ตกครับ ฝนตกทั้งวันหนักบ้างเบาบ้าง แต่สายสามพัทยาสายสามตกลินลินเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ที่น่ามหัศจรรย์ไหมครับช่วงที่รถอุ๋งอิ๋งไปจอด ฝนลิน และก็ลินยาว หนาเม็ดบ้างบางเม็ดบ้าง จนถึงช่วงการทำการแสดงฝนตกนะครับตกหนาด้วย จนผู้จัด ใจไม่ดี <laughs> ครับ ช่วง ถึงช่วงเวลาที่ อุ๋งอิ๋งออกมาโชว์มาร้องเพลง ฝนหยุดเอาแค่นี้แล้วกันฝนหยุด หยุดขาดไปเลย จะมี หยดเม็ดสองเม็ด เป็นเรื่องปกติ แต่มันน่าแปลกตรงที่ว่า ทุกช่วงการแสดงฝนตกรินหนาจน FC ก็ เริ่มทยอย ออกก็มีแต่ว่าก็ยังหนาแน่นอยู่ตลอด พอช่วงอีหลาเราออกมาปุ๊บ กลางร่มออกมา ครูหมอนอิงเป็นคนกลาง แป๊บเดียวไม่ต้องใช้ร่มแล้วเพราะว่าฝนขาดไปเลย เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์ไหมครับ มันเป็นอะไรที่เราต้องมาคิด ทุกคน สายล่าได้เข้าไปดูในคอมเมนต์อยู่ในช่องของเสี่ยนนท์ ทุกคนคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันครับ ว่าวาจาสิทธิ์อีหลาอุ๋งอิ๋ง ฝน พูดง่ายๆฝนแทบจะไม่มี ในคอมเมนต์ ทำให้ทุกคนอึ้งกันไปหมด แต่ว่าวาจาสิทธิ์นี่มีนะ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ หุงข้าวให้พ่อเนี่ย เพลงนี้นี่ก็วาจาสิทธิ์ ว่าที่ดาว TikTok นะเห็นไหมตอนนี้เป็นยังไงครับ ไม่ใช่ว่าที่ดาว TikTok ครับ เป็นดาว TikTok เบอร์หนึ่งของประเทศไทยแล้วไปแล้วนะครับ วาจาสิทธิ์ วาจาสิทธิ์จริงๆพูดอะไรมานี่ เป็นจริงหมด และตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง เขาเรียกว่า สุดยอด ของหมอลำเพลิน เงินล้านเบอร์ต้นเบอร์หนึ่ง คิวงาน รีวิวสินค้า แต่ละ product เข้ามานี่จน บอสรับสายไม่ทัน ที่สำคัญ ระดับดาราสาว น้องเชียร์ที่คำพรครับ ดาราสาวชื่อดัง ติดต่อมาแล้วครับ ติดต่อรีวิวงาน ผลิตภัณฑ์ สุดยอดนะครับ ระดับ ดารายังต้อง โทรมาจองตัว สุดยอด และอีกอย่างหนึ่ง ศูนย์ รถยนต์ ชื่อดัง สายล่าไม่บอกหรอกว่าเป็นยี่ห้อไหน แต่รู้ว่าเป็นศูนย์ใหญ่ ศูนย์โตโยต้าไหนบอกว่าไม่บอก <laughs> นะครับ ติดต่อเข้ามา เป็นอะไรที่ดี วาจาสิทธิ์ และยิ่งกว่านั้น เห็นป้ายคัทเอาท์ไหมครับตามสองข้างทางเวลาเข้ากรุงเทพ ป้ายคัทเอาท์ใหญ่ๆ เขาเรียกว่าบอร์ด วิวบอร์ด เป็นคัทเอาท์ขนาดใหญ่ ตั้งแต่กรุงเทพถึงนครราชสีมา นี่นะครับอีกไม่นานเราก็จะเห็น รูป ลิงน้อย ของเราขึ้น ตั้งงานอยู่ คัทเอาท์ใหญ่ อยู่ที่วิว สองข้างทางก่อนเข้ามา ประตูอีสาน จังหวัดนครราชสีมา สุดยอดไหมครับ วันนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง พักแรมครับ สถานที่อยู่ที่จังหวัดระยอง ไม่เอื้ออำนวยน้ำท่วม เพราะฤทธิ์ฝนตก2 วันแล้วครับ ธรรมดาปกติวันนี้จะเล่นอยู่ที่ระยอง อำเภอเมือง ยกเลิกกระทันหัน เพราะว่าหาสถานที่ไม่ได้ผู้จัด เละ น้ำท่วม พายุ ตอนนี้พายุเข้า ก็เลย เปลี่ยนวันนี้เป็นมินิคอนเสิร์ตครับ เล่นอยู่ที่เตาปูน ส่วน กองคาราวานสาวน้อยไปนู่นเลยครับ สมุทรสาคร พักแรม อยู่วัดดัง ของ เขตพื้นที่ของท่านสทจันทร์ วัดบางปิ้ง ท่านสทจันทร์ก็ มาต้อนรับเมื่อเช้า อย่างอบอุ่นเป็นวัดที่กว้างขวางใหญ่ สาวน้อยไปเล่นมาแล้วฤดูกาลที่แล้วงานบวชลูกชายท่านสทจันทร์ take care อย่างดีครับท่านสทจันทร์เป็นบุคคลที่น่ายกย่องบุคคลหนึ่งครับที่ support ให้ความรักความเอ็นดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เอ็นดูบอสโจแล้วอีหลาน้อยของเรา สุดยอด เป็นบุคคลที่สุดยอดท่านหนึ่งครับช่วยเหลือ เกื้อกูลสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เป็นอย่างดี จน คุณครูอยู่ที่โรงเรียนวัดบางปิ้งตกใจ ว่า ทำไมถึงไม่รู้ว่าสาวน้อยจะมาเล่น <laughs> จริงๆแล้วไม่ใช่ มาพักแรม ก็เป็น เรื่องที่ดีครับ มีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยสนับสนุน คอยตุ้ม คอยเอ็นดู ไปไหนก็อบอุ่นครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งแต่ <laughs> พูดดีไหม พูดดี ธิดาลำเพลิน เจ้าแม่ <laughs> ต่างๆนานาแล้วแต่จะพูดไป อุ๋งอิ๋งตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง มีการเปลี่ยนแปลงได้เยอะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เป็นอะไรที่ดีต่อ FC ที่รักสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนสายล่า ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับมาพูดคุยกัน มีอะไรด่วนๆเดี๋ยวสายล่าจะมาพูดคุยใหม่ครับก็อย่าลืมครับ ชมแล้วฟังแล้วก็อย่าลืม กดติดตามให้สายล่าด้วยนะครับ ถ้าชมแล้วฟังแล้วถ้ามันมี สาระดีก็ กดไลค์ให้ด้วย กดไลค์ยังไม่พอกลัวคนอื่นเขาไม่รู้ว่าเราพูดเรื่องอะไรกัน เราก็กดแชร์ไปเขาจะได้รู้ว่าเราพูดกันเรื่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหลาลิงน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงธิดาลำเพลินเงินล้าน ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม